คุณแจกันทอง ขึ้นเป็นเป็นแต้มพันแปดแล้วเหรอครับมาเล่นกันเบ้า ไปครับผม ไปครับ เขาเล่นเป็นม้าเทียมว่ะท่านผู้ชม ไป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  ดันขึ้นไปครับ ไปครับเรือไป ดันขึ้นไปครับ เขายังไม่ยอมทิ่มเราเว้ย ทิ่มยัง ยังไม่ยอมทิ่มโอเค มามังกรครับ เม็ดไปครับเม็ดไป จ่อนิดนึงดีกว่าจ่อหน้าคุณหน่อยดีกว่า ไปครับโดดมา ทิมเลยแล้วกัน กินอ่าถอยแล้วครับ กินไปเลยดิแม่ อืมอ่ะดันตัวนี้แล้วกัน ไม่สนใจเลยเว้ย ไปครับโคนไป กินครับ กินครับ ทิมครับผม ดันขึ้นไปครับ โอ้เขาดันตัวนั้นมาแล้วเว้ย ถอยมาครับถอยมา กินครับผม โหเบี้ยกินเว้ยไปครับมาโดดซิกแซกหน่อย ดันขึ้นไปครับ มาป้องกันตาเบี้ยเขาอยู่เอ้ยไม่ใช่ป้องกันตาม้ากับตาไม่ให้เขาไถโคนลงมาง่ายๆนะครับ อืมเอาไงครับคุณแจ็คกัน มามาว่ะ อืมอ่ะดันขึ้นไปก่อน นั่นแน่จะโดดกินเบี้ยเราเว้ย ผูกไว้ครับ โอ้ มีสองตัว กินไปก่อนหนึ่งตัวนะครับ เอาเรือกินเว้ย อืมฮึ กินตัวนั้น กินตัวนี้ ผมทิ่มตัวนี้ใส่ไปเลยดีไหมเนี่ย อืม ตัวม้า ม้าเรามันยังหมุนได้ไม่ดีนะครับ ไป หมุนก่อน ม้วน ม้วนม้านิดนึงนะครับ เฮ้ย เอาวะ มาอีกตัวเว้ย อืม ทิ่มไปเลยดีไหม เออ ไป โดดม้าไปเลยแล้วกัน มันมีคนค้ำอยู่ กินเบี้ยครับ ไปครับ กินไปเลย โอ้โห เขาโดด เอ้ย เขากิน เขาโดดนั่นเราก็ลุกนี่หว่า ถอยครับ เดี๋ยวถ้าเขาไม่ป้องกันเนี่ย ท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าผมจะเดินไง ผมจะถอยโคนไปตบเรือนะครับ แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีว่ะ เขาเรือสองลำ ผมแจกกันทอนจัดว่าบุกโหดอยู่แล้วนะครับ กินตัวนั้นเหรอ ไล่เรือครับ เรือหนีม้าหาย อืม น่ากินเลยเว้ย กินครับ เขาต้องถอยม้าขึ้นไปลุกนะ มันเป็นทางเดียวแล้วแหละ โอเค ถอยลงมา ตรงๆนะครับอย่างนี้ กินเข้าไป ไปครับผม โอเค ไป สองตัว ร่วมด้วยช่วยกัน อืม ไปครับ ไล่โคน หนีไปตามนั้นเว้ย อืม เขาแย่งโคนเราได้เว้ย หนีไปตามนี้แล้วกัน จ่อขุนหน่อย อืม แลกกันเหรอครับ กินดิครับ รออะไร ใช่ พอรู้ว่าเขาต้องเอาเบี้ยกิน เอ้า เอาม้ากินเว้ย ทำไมถึงเอาม้ากินนะ เราก็กินเบี้ยดิ เดี๋ยวเดี๋ยว มีแผนอะไรหรือเปล่าเนี่ย คุณแจกันทอง คุณไม่มีแผนอะไรใช่ไหม ไม่ใช่แบบ กินปุ๊บแม่งลุกกินเรือ โอ้ เซ็งเลยอะ รู้สึกจะไม่มีแผนอะไรนะครับ ดันขึ้นไปครับ มีแผนอะไรอีกไหมเนี่ย เริ่มระแวงอะหวาดระแวง กินขึ้นไปครับ เหมือนเขาดันพลาดนะเนี่ย ใช่ไหม แจกันทองเดินพลาดหรือเปล่า ผมจะกินมาแล้วนะครับ มาหนีไปตามนั้น ผมจะกินม้านะครับ ผมจะกินม้านะครับ แล้วก็แล้วก็จะมากินม้าอะไรอีกเว้ย ปิดไว้ก่อนแล้วกัน ไปครับ บัง เอาเรือผูกไว้ อืม หมดการยืดชีวิตแล้ว น่าจะไม่รอดแล้วล่ะครับ มาตัวนี้ขอพี่เถอะ ยืดชีวิตครั้งสุดท้ายกินเข้าไป ไปครับ แกะเรือออกมา นายจะมา จะมาแยงเรือพี่เหรอ ไม่ให้ครับ ไม่ให้ ไม่ให้ เราเรือบล็อกไว้ก่อนนะครับ ลุกไปหนึ่งทีครับ ลุกไปหนึ่งที ลุกไปหนึ่งทีนะครับ เอ้ายอมแพ้เลย โอเค